หลังจากที่เราได้สอบถามคุณปู่อิสา พนาเกรียงไกรอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลงพื้นที่ป่าเดปอทูนะคะ ก่อนที่เราจะลงพื้นที่ป่าเดปอทูนะคะ เราต้องมาดูที่มาที่ไปของเดปอทูก่อนนะคะ ปืนแต่
คือมาเดปอทูเนี่ย เรียกว่า ภาษาไทยเรียกว่าป่าสะดือ ป่าสะดือนี่ไม่ใช่มามีปัจจุบันเนี่ย มันมีตั้งแต่โบราณ โบราณ โบราณ สมัยก่อนนี้ <coughs> คนที่เกิดลูกใหม่เนี่ย เกิดลูกใหม่ แล้วก็จะต้องตัดสะดือ ตัดสะดือใส่ในบ่อไม้ไผ่ แต่ว่าปู่นี่เตรียมไว้อุปกรณ์ อันนี้บ่อไม้ไผ่เนี่ย เวลาแม่เนี่ยจะคลอดลูก จะเกิดลูกอ่ะ มันปวดท้อง มันมีอีกคนหนึ่งว่าหมอตาแย่ หมอตาแย่เนี่ย ก็เด็กที่มาอยู่ในท้องของแม่ ก็หมอตาแย่ต้องบีบท้องอย่างนี้ ต้องบีบอย่างนี้ บีบลง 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 ก็เด็กมันเกิดมา เกิดมาแล้วก็มันสะดือมาสไลด์ไปด้วย ก็สะดือออกมาข้างนอกไม่พอ ไม่ใช่ว่าเอาไปเรื่อยไปถ้อย <coughs> เอามีดตัด เอาเหล็ก อันนี้คนเฒ่ามารู้ดี ว่าเป็นเชื้อรา ขี้สนิมไม่ดี เขาเอาอุปกรณ์อย่างนี้ อันนี้ที่ครูปู่เตรียมไว้เนี่ย จะต้องเอาเปลือกไม้ไผ่เนี่ย นี่ นี่ เอาเปลือกไม้ไผ่ ไม้ไผ่เนี่ยก็คือว่าอันนี้ไม่มีบาดทะยัก ไม่มีขี้สนิม แต่ว่าทา แต่จะต้องทานี่ไม่มีบาดทะยักเหมือนกัน ไม่มีขี้สนิม เขาว่าสะดือนี่มัน อันนี้มา ฝานี่มาที่ท้องของเด็ก ฝานี่มาเป็นสะดือ เขามันเอาไฟมามัดที่ใต้ท้องเนี่ย มามัดแล้วก็นะ จะต้องเอาบัวถาเนี่ย บัวถานี่ต้องเอาอีก เขาต้องเอาใบเนี่ย ไม้ไผ่เนี่ย ต้องตัดตาอย่างเนี้ย นี่ ต้องตัดอย่างเนี้ย ไม่ต้องเอามีด ไม่ต้องเอาเหล็กอะไร ไม่งาม ตัดอย่างเนี้ย เขาห้ามเด็ดขาด เขาไม่เอา เขาไม่ เหล็กนี่ทุกอย่างมันมีขี้สนิม พอเสร็จแล้ว <coughs> พอสะดือเนี่ย จะต้องเอาใส่หัวไม้ไผ่เนี่ย ใส่ไม้ไผ่แล้วก็ต้องเอาผ้าที่แม่มาเกิดลูก เกิดลูกที่มาตีเลือดอะไรพวกเนี้ย สีเอาสักหน่อยหนึ่ง แต่พอก็จะใส่ฝานี้ได้ แล้วก็ใส่สะดือ ใส่สะดือแล้วก็ต้อง อันนี้พ่อต้องจัดการเองคนเดียว คนอื่นจัดการไม่ได้ ต้องเอาพ่อเด็กเนี่ย ใส่ในบ่อเสร็จแล้ว <coughs> ต้องเอาไม้อย่างเนี้ย นี่ อันนี้เป็นธรรมชาติจริงๆ อ่ะ อันนี้ใส่แล้วอะ พ่อก็ต้องเอามีดเทียหนึ่ง เนี่ย ต้องกลับ กลับอย่างเนี้ย เอาลงมาได้ ลงมาได้ ไปหาต้นไม้ที่ในป่า ต้นใดที่จะสวยๆ ต้นใดที่ชอบ พ่อก็ชอบให้ลูกที่เอาจะมาบ่อสะดืออะ เอาไปมาติ้งฮะน่ะ ก็ไม่ อาปู่ไม่อธิบายเรื่องบ่อไม้ไผ่ เรื่องอะไร ถาเรื่องไม้ไผ่ นี่อยู่ๆ ว่า โอ้ ก็อธิบาย เวลาครูบาอาจารย์จะถามเรา เวลาป่าสะดือมันสาเหตุยังไง เกิดจากยังไง เราอธิบายไม่ถูก โบราณโบราณเนี่ย อันนี้ไม่ดี จะต้องสืบทอดอธิบายตั้งแต่โบราณ ถูกวิธี ถูกลักษณะอย่างผู้เฒ่าผู้แก่ ก็จะต้องเอาตามอย่างครูปู่พูดเมื่อกี้เนี่ย ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องเอาเหล็ก ไม่ต้องเอามีด อันนี้ต้องเอาธรรมชาติทั้งหมด อันนี้ก็ลงไปที่
นี่นะคะ เราได้ นี่นะคะ เราได้เข้ามาอยู่กันที่ป่าจำลองเดปอทูกันแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นการติดป้ายชื่อแบบนี้นะคะ ติดเพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้นะคะ <laughs> แล้วก็หนูแต่ค่ะ
ก็ตอนนี้ไม่ใช่มาจะเอาที่เหนียวๆ คอทออ่ะ ก็สะอาดทีนึงอ่ะ อันนี้หลุดออกไปอ่ะ อันนี้มันจะยอดคนเดียว แต่ว่าต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นคนเนี้ย เด็กคนเนี้ย เด็กที่มาเกิดเนี่ย
ถ้าหลุดก็ปล่อยมันหลุดไปเลยนะคะ
ก็บ่อนี้ไม่เป็นไร รู้ก็รู้เลย ค่ะ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยพ่อแม่ต้องรักษาให้อะ เพราะฉะนั้นที่การคู่เนี่ยจะต้องเป็นคู่ตลอดเลย ก็ไม่ทำอะไร ไม่เอาฟ้าเอาโก้อะไร อันนี้สัตว์ที่เลยเนาะ
ถ่ายค่ะครูถ่ายเบื้อง
ค่ะ
ที่ไปอะไร
ค่ะนี่นะป้ายชื่อเนี่ยค่ะปู่มิสเตอร์อย่างมิสซิสอย่างเงี้ย
อ๋อ ว่าอันนี้ก็ ที่ควรจะถือ10 ปีแล้วนะอันนี้ฝรั่งที่ เมืองนอกเนี่ย
เปิ้นมาปลูกอะค่ะ
มาทัศนศึกเรียกไง ทัศนศึกษาอะ มาศึกษาสร้างฝายแต่ดงงาตัว
อืม
พออธิบายเกี่ยวกับป่าสะดือเนี่ยมาชอบ
อ๋อ อ๋อ
อื
อ๋อ
ม
ชอบเนี่ยป้ายเนี่ยมัน อันนี้เขา บำรุงเครือข่ายอะสมัยนั้นเครือข่ายเนี่ยไม่มี พี่เลี้ยอะไรสักอย่าง ขอให้แผ่นละร้อยแผ่นละร้อย
อืม อืม
เครือข่ายอะ พอ ก้าวมาที่ ญี่ปุ่น มาวิไลเอวาน่ะ เขาจีหรือไม่จี เจ้าแต่เจ้าอะไรจำไม่ได้จากปุ้ยอ่ะ เขามาประเมินใช่ เขามาได้ด็อกเตอร์
ปัจจุบันไม่มีการอนุรักษ์เดปอทูแล้ว พวกเราเยาวชนจะมีการอนุรักษ์อย่างไรคะ
คืออโปจะฝากให้อย่างนี้ พวกเราพวกหนุ่มปัจจุบันเนี่ย เราจะต้องมีกลุ่ม เราต้องสามัคคี เราจะต้องดูเพื่อท่านหลาย ก่อนมาทาที่จะแก้ได้อนุรักษ์มีอะไรอย่าง เดปอโทสะดือ ยาโบราณไม่มีแล้วเราจะต้องหาวิธี เราหนึ่งเราต้องบัวป่า บัวป่าได้สองอย่าง บัวป่าน้ำ อนุรักษ์ปลา บัวป่าบัวต้องอนุรักษ์ป่าต้นไม้ อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองพวกเราเนี่ยต้องดูเพื่อ ต้องใส่ที่เราจะอนุรักษ์อย่างห้วยโบห้วยกาลยาเนี่ย อันนี้ที่แล้วนะพระอาจารย์ประสุชาติ อาปูก็ร่วมมือเหมือนกันเข้าใจกันดี เขามันมีเส้นทางศึกษาเหมือนกันแต่ว่าจะมีป้ายอย่างนี้มีหรือไม่มีไม่รู้ เขาจะต้องเพิ่ม ฟื้นฟูใหม่ ฟื้นฟูใหม่อย่าป้ายอย่าหมู่นี้ จะต้องฟื้นฟูใหม่ทำใหม่ แล้วชี้แนะเพื่อ ชี้แนะที่เราดูเพื่อได้อ๋อเพื่อพวกเราเดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนไปถือขนาดนี้ เนี่ยเราจะต่อยอดกันยังไง เราจะต้อง ก็เราอยู่นี่ จะได้ประโยชน์ยังไงเราต้องต่อยอดผู้เฒ่าผู้แก่ อ๋อเราดูอนุรักษ์คนละโต๊ะคนละโต๊ะ มากขึ้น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 แต่ละหมู่บ้านไม่ใช่จุดเดียวนี่นะ เดี๋ยวนี้อาปู่เนี่ยนะกัลยาเนี่ยอาปู่เข้าไปชมทุกหมู่บ้านเนี่ย แม่แดกบ้าจา แต่ว่าบ้าจานี่มันหัวที่ไปอนุรักษ์มันน้อย แม่แดกนี่เยอะมากเลย ไปแม่แดกห้วยปูนี่ห้วยปูเดี๋ยวนี้มีชั้นนี่มีอะไร
อืม
นกโกอะไรที่โบวาน่ะโอ้
ค่ะ
สนุกมากเลย ขอเมตตาละ แต่ว่าเจ็บโลลาวเนี่ย <coughs> มันมีหลายจุดเลย ที่จุดเด่นเนี่ย ห้วยยาใต้ มีชานี ก็ห้วยยาบ้า มีชานีอยู่นอกโก คูแม่ลัว ชัดเจนอยู่ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ ผู้หนุ่มเนี่ย เราจะต้องดึงเข้ามาฟื้นฟู ต่อยอด ไม่ใช่อยู่เอาข้าวโพดอย่างเดียว เอาถั่วแดงอย่างเดียว โลปาอย่างเดียว โอ้ เจ๊ ครูปู่ไม่ชอบ อันนี้ครูปู่ฝากให้พวกเราที่จะต่อยอด เราต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องอาย